สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Motorola Moto G ห้าG Plus มือถือที่รองรับ ห้าจี สเปคจัดเต็มในงบประมาณไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อของรุ่นนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยครับกับผมนายแฟม Let's go เริ่มต้นกันในเรื่องแรกครับสำหรับ Motorola Moto G ห้าG เนี่ยตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ Moto G จากทาง Motorola ครับผมที่ก็ได้เปิดตัวรุ่นน้องอย่างตัว จี เก้า ซีรีส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับแน่นอนว่าสเปคก็ต้องเหนือกว่ารุ่นน้องอยู่แล้วครับผมจัดเต็มมากๆครับกับการที่ได้สเปคมาดุจริงๆฮะในงบประมาณไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทงั้นเอาเป็นว่าเริ่มต้นกันในเรื่องแรกกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอครับเป็น Full เอช ดี Plus ครับ จอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และสิ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือรุ่นนี้เนี่ยได้เป็นค่า refresh rate หน้าจอสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และยังได้ เอช ดี อาร์ เท็น มาด้วยนะครับ แน่นอนครับว่ากับการที่ได้หน้าจอระดับ หกจุดเจ็ด นิ้วด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้จอเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับหนึ่งแหละมันจะเหมาะกับการเล่นเกมพอสมควรครับ สอง ก็คือการที่จะเอาไปดูสื่อดูคอนเทนต์อย่างดูหนังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแอบไซไฟหน่อยแอบยิงกันปัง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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ในเรื่องของความเร็ว และอีกอย่างนึงก็คือค่า refresh rate ที่ได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันก็จะดูเสถียรพอสมควรเลยครับ จอเนี่ยที่เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี อาจจะไม่ได้ดุดันเท่าไหร่ครับเท่ากับจอ Super AMOLED แต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูได้และก็ดูดีพอสมควร เพราะว่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานก็จะดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับน้ำหนักที่แอบหนักนิดนึงครับ สองร้อยเจ็ด กรัม ซิมเนี่ยเป็นแบบ Dual SIM ครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง สล็อต และก็สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น ยู เอส บี Type C ครับ และแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้นะครับในงบประมาณนี้ ซึ่งโอ้โห บางรุ่นเนี่ยตัดทิ้งไปเรียบร้อยเลยครับ บางงบประมาณแค่ประมาณสัก สี่ ห้าพันเนี่ยก็ตัดทิ้งแล้ว แต่สำหรับรุ่นนี้ครับยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ เพราะบางคนเนี่ยรู้สึกว่าการใส่หูฟังแบบที่เสียบแจ็คเนี่ยมันยังคงเสถียรกว่าการที่ใส่แบบหูฟังแบบบลูทูธนะครับ หรือถ้าใครอยากจะใช้บลูทูธตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยในงบประมาณนี้ก็ยังมีมาให้นะครับ ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ก็เลือกใช้เป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องหรือปุ่ม power นั่นเองฮะ และก็จดจำใบหน้า ในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จัดเต็มกับการรันด้วย Android สิบ แน่นอนครับผม ส่วน ซี พี ยู เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากกับการใช้เป็นตัว Snapdragon เจ็ดหกห้า นะครับ แต่ไม่มีตัว G เข้ามานะครับ แต่ได้ในด้านของการที่ได้ ห้าจี แน่นอนครับสำหรับซีรีส์ เจ็ดหกห้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่สู้สำหรับรุ่นอื่นๆที่ได้เป็น ห้าจี เหมือนกันครับ แต่เป็น เจ็ดหกห้า จี ตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะเพิ่มราคาขึ้นไปครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันได้ เจ็ดหกห้า แล้วฮะ แล้วมันยังได้ ห้าจี ราคาก็ต้องลดลง ซึ่งมันราคาน่าสนใจมาก กำเงินไป หนึ่งหมื่น บาทก็ได้มือถือ ห้าจี แล้วนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากๆ ส่วนในเรื่องของความเสถียรด้านการเล่นเกมการใช้งานเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจอยู่แล้วครับ เพราะว่า เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แน่นอนว่าการเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นพอสมควรอยู่แล้วครับ และก็ด้วยความที่ จี พี ยู เป็น Adreno หกสองศูนย์ ด้วยความเร็วเนี่ยถือว่าเทียบขั้นกับซีรีส์ แปดร้อย บางตัวได้เลย ก็ต้องบอกว่าถือว่าตอบโจทย์สำหรับสมัยนี้มากๆครับกับการที่ต้องการมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาในงบประมาณที่เอื้อมถึงมากๆเลยครับต้องยอมรับว่า Motorola ทำการบ้านดีจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้ที่ให้สเปคมาจัดเต็มจริงๆฮะแต่เราก็ต้องมารอดูข้อเสียของเรื่องของการจัดการระบายความร้อนของรุ่นนี้อีกทีนึงว่าจะแย่หรืออาจจะดีกว่ารุ่นอื่นๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางรุ่นที่ใช้เป็นตัว Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับอาจจะจัดการความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรครับกับการที่เอาไปเล่นเกมนะครับแต่ถ้ากับการที่เอาไปใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะเหมาะกว่านะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนึงแล้วกันครับส่วนเรื่องแรมกับรอมครับตัวนี้ให้แรมมาสูงถึงแปดกิกครับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกและสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ซึ่ง micro เอส ดี card ตัวนี้เป็นแบบ Hybrid Slot นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าความเร็วและความเสถียรเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใครจะใส่ตัว micro เอส ดี card ที่คุณภาพดีๆหน่อยใส่ตัวนี้ได้เลยนะฮะคือโดยรวมเรื่องของ ซี พี ยู จี พี ยู และ แรมกับรอมเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับถ้าเทียบกับงบประมาณที่ได้มาฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ทำการบ้านมาได้ดีอย่างที่เราบอกไปเลยครับส่วนในเรื่องของกล้องครับตัวนี้อาจจะไม่ได้เน้นมากครับผมถ้าเทียบกับรุ่นน้องอย่างตัว จี เก้า Plus ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือเรื่องกล้องเนี่ยจัดเต็มจริงๆครับส่วนรุ่นนี้เรื่องกล้องไม่ได้ดุมากแต่กับการที่รองรับ ห้าจี และ ซี พี ยู ที่ได้มาแบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูกันได้แล้วกันครับสำหรับกล้องหลังที่บอกไปครับตัวนี้ยังไม่ได้ดุดันมากแต่ว่ากับการที่ให้กล้องหลังมาสี่ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับกับกล้องตัวเมนหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรูปแสงเนี่ยจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ครับบวกมากับเลนส์ Ultra Wide ครับตัวนี้สามารถกางได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศา แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลและก็ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ในการถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค สามสิบ frame rate ได้นะครับส่วนความน่าสนใจของเรื่องกล้องรุ่นนี้เนี่ยจะมาอยู่ที่เรื่องของกล้องหน้าครับเพราะกล้องหน้ารุ่นนี้เนี่ยให้มาถึงสองตัวเลยนะครับมีเลนส์ Ultra Wide ด้วยนะฮะมันเป็นจุดแปลกๆหน่อยนะครับกับการดีไซน์แต่ว่าอ่ะเราก็ลองดูเรื่องรูปภาพไปเอาเองแล้วกันครับว่าเราชอบดีไซน์แบบนี้หรือเปล่าฮะส่วนตัวรู้สึกแบบแอบแปลกๆหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะสำหรับกล้องหน้ารุ่นนี้ครับมาพร้อมกล้องหน้าสองตัวตัว main หลัก สิบหก ล้านพิกเซลรูปแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ บวกมากับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลซึ่งเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้ก็เป็นเลนส์มุมกว้างครับแน่นอนว่ากล้องหน้าเราได้เลนส์มุมกว้างด้วยเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอก็ถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ปกตินะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุแบตอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับซึ่งถือว่าอึดพอสมควรเลยส่วนการรองรับชาร์จไวตัวนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นั่นเองครับและนี่คือสเปคทั้งหมดของรุ่นนี้ครับส่วนในเรื่องของการจัดจำหน่ายของรุ่นนี้กันบ้างครับเรามาดูที่เรื่องของสีสันก่อนครับมีสีน้ำเงินให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้นเหมือนกับทุกรุ่นที่เราแนะนำไปที่เป็นซีรีส์ Motorola ฮะส่วนราคารุ่นนี้ครับสนนราคาอยู่ที่ เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นั่นเองครับ โดยราคานี้ครับก็จะมีพวกแบบ gift voucher ต่างๆ ถ้าเราซื้อตอน pre-order นะครับส่วนถ้าซื้อทั่วไปเนี่ยราคาก็จะอยู่ rate นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีบางร้านที่เอาไปลดราคาบ้าง แล้วก็ต้องมารอดูแล้วก็ติดตาม Facebook Fanpage เราไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการอัปเกรดเรื่องราคาเรื่อยๆนะครับ มาอยู่ในช่วงสรุปของรุ่นนี้กันบ้างครับ แน่นอนครับว่าจุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของการที่ได้แรมรอมมาดุดันมาก แล้วก็กล้องหน้าครับผม ส่วนเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่เป็นจอ Super AMOLED และก็เรื่องของการที่ได้หน้าจอระดับนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่แอบดีนิดนึงนะฮะ เพราะว่าจอก็ใหญ่ด้วยจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย โดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่อนข้างดีเลยแหละนะครับผมนี่คือส่วนตัวที่เราได้นำเสนอไปนะครับ และถ้าหากมีคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะแนะนำนะครับ และก็อยากจะให้เราทำ วี เอส เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ หรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะไม่บอกนะครับว่าคุณจะต้องกดไลค์กด subscribe หรือเปล่านะครับ แต่อยากจะให้คุณกดหน่อยนิดนึงนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะได้ยินเสียงพากย์ผมเรื่อยๆนะฮะ สำหรับใครที่คิดถึงนะ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงพี่ดีมเลย <laughs> โอเคครับ เราเจอกันที่วิดีโอหน้าครับผม See you again ทุกคนครับ บ๊ายบายกับผมนายแฟบ